จัดฟันต้องปักหมุดทุกเคสไหม บางเคสจำเป็นต้องปัก บางเคสสามารถเลือกได้ หรือบางเคสไม่ต้องปักเลย จะอธิบายให้ฟังง่ายๆแบบนี้นะคะ ตัวหมุดเนี่ยให้เรานึกถึงว่าเขาเหมือนเสาเข็ม หน้าที่ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเอาไว้ในการดึงฟันค่ะ จัดฟันเนี่ยถ้าฟันครบๆ เราอยากดึงฟันหน้าเข้าไปใช่ไหมคะ มันจะเหมือนการชักเขย่อระหว่างฟันหน้ากับฟันหลัง เช่นถ้าสมมติว่าหมอถอนฟันซี่นี้ไปใช่ไหมคะ และต้องการดึงแผงฟันหน้าตรงนี้เข้า หมอก็จะใช้ฟันหลังหกซี่นี้ ดึงฟันหน้าหกซี่นี้เข้าไป แต่ถ้าฟันของคนไข้เกิดว่าต้องถอนฟันซี่นี้เป็นซี่ใหญ่เหลือฟันซี่เดียวในการดึงแผงฟันหน้าทั้งเซตเนี่ย เข้าไปมันไม่ไหวก็จะต้องใช้หมุดร่วมด้วย พอนึกภาพออกไหม นอกจากการดึงฟันหน้าหลังแล้วหมุดเขาก็จะยังสามารถดึงขึ้นลงได้ด้วย เอาเคสของคุณหมอท่านอื่นให้ดูนะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่ายิ้มแบบ gummy smile ค่ะ คือยิ้มเห็นเหงือก ก็จะทำการปักหมุดแบบนี้ แล้วก็ใช้ chain ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ การยิ้มเห็นเหงือกของเขาก็จะช่วยลดลงได้ประมาณนี้ค่ะ หลักๆ การปักหมุดเนี่ยคือการวางเสาค่ะ เพื่อที่จะช่วยในการดึงฟันไปในตำแหน่งที่ทันตแพทย์ต้องการ ไม่ได้จำเป็นต้องปักทุกเคส บางเคสสามารถเลือกได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แนะนำให้ปรึกษากับคุณหมอที่จะทำการจัดฟันให้นะคะ ว่าของเราจำเป็นไหมค่ะ ใครไปปักแล้วเป็นยังไงเล่าให้เพื่อนฟังกันบ้างนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ